สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amulet Prince นะครับ ก็มีพระดีๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็น เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ นี่นะครับ โฟกัส เหรียญโภคทรัพย์ ร่มไทร 80 นะครับ ออกวันที่ 1 เมษายน 2536 นะครับ เหรียญนี้ธนาคารออมสินนะครับ จัดสร้างนะครับ ทำพิธี ป <coughs> ลุกเสกที่ วัดบวรนะครับ มีเกจิมามากมายเลยนะครับ มีทั้งหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อพูน หลวงพ่อยิดพระมหาสนั่นนะหลวงพ่อแผ้วนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ เหรียญนี้นะครับนะครับเหรียญเจ้าคุณนอร6นะครับ ดูนะครับนี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับไม่โฟกัส นี่นะครับ เหรียญสวยนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับเหรียญสวยสภาพกริบเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สภาพเก่าเก็บนะครับ นี่ครับสภาพเก่า ตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ หลังรอ6ครับตัวหนังสือคมกริบนะครับเหรียญแท้พระแท้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ หรือสั่ง ใน <coughs> ร้านได้นะครับ ราคา 250 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ พระดีน่าเก็บสะสมนะครับ ยังไงฝากกดติดตาม <coughs> ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามร้านค้านะครับ มีอะไร ถ้ามีอะไรติดต่อก็ทางนี้ได้นะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีพระดีๆมีอะไรขึ้นมาจะได้แจ้งเตือนก่อนนะครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ